สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะครับ ว่าอากาศร้อนร้อนนะครับ ร้อนจริงๆ เดินตัวตีดก็เดินเราจรังขนนนะ ด้วย นู้เดินตัวจรังนู้เดินหมดกันนะ ก็เป็นบรรยากาศร้อนมากเลยครับ ร้อนมาหลายวันแล้วนะครับ บรรยากาศอากาศสดใส อาบน้ำมูล ไหลนะครับ บรรยากาศอย่างนี้นะครับ FC น้องอ้อมจะมีวาสนาได้อยู่ได้เล่นอีกหรือเปล่านะเนาะคุณแม่ครับ คุณแม่ FC นะครับ ใครๆก็อยากอยู่บ้านเลยครับ ควานเลี้ยงช้างก็รักช้างอยากอยู่บ้าน วันนี้ก็ไล่ลำบากคุณแม่ครับไล่ลำบากมากเลย แต่ค่าสับปะรดจะไม่ได้แล้ว ค่าหญ้าก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้หญ้าก็ไม่มีกินแล้วหมดแล้วครับ ก็ไหลก็ไม่ได้นะครับ เหตุการณ์ก็บังคับขึ้นแล้ว ทำยังไงจะมีบุญวาสนาได้อยู่บ้านนะครับ เพราะว่า ไม่มีคุณแม่มาช่วยอีกแล้ว โอ้ ทำไงได้นะครับ ผมขวานก็อายุมากแล้วนะครับ60แล้วก็ไม่อยากจะไปไหนแล้วนะครับ อยากอยู่บ้านแต่ก็ มีความจำเป็นนะครับ พอไหลก็ไม่ได้แล้ว คุณแม่ก็ไม่ได้มาช่วยอีกแล้วนะครับ ก็รู้สึกเสียใจมากเลยนะครับ คุณแม่ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ ช่วยอุดหนุนนะครับ ผลไม้ เป็นปีมานะครับ ก็รู้สึก ดีใจนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า โอ้พูดก็อึดอัดอึ้นตันนะครับ หัวใจไม่อยากจะ ออกจากบ้านอีกแล้ว เพราะว่าต้อง ความจำเป็นก็ ต้องไปสู้อีกนะครับ คุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับ ผม เอาแป๊บซี่น้องอ้อมวันนี้ จะมาแข่งลอยน้ำแข่งกันนะครับ จะกลับ โอ้วันนี้เกิดอะไรจะลอยน้ำแข่งลัดน้ำมูลแข่งกันเลยครับ อ้าวเสียงดับเบ้า มาเรื่อยๆนะครับแป๊บซี่น้องอ้อม จะลอยน้ำแข่งกันแล้ว ระวังระวังอ๋อกลับคืนแล้วไม่อยากลอยแข่งกันนะครับอยากกลับกันคืนนะครับ อยากกลับไปฝั่งโน้นคืนอีกแล้ว โทรศัพท์ก็จะไปอีกแล้วนะครับมืดจังโทรศัพท์นี่ อ๋อแข่งกันแล้ว โอ้โห ทั้งอยากขึ้นทั้งไม่อยากขึ้นนะครับลอยมาแล้วก็วนกลับวนกลับแล้วก็วนมาวนไปวนมาอยู่นี่แหละ โอ้สนุกจังเนาะแท็กซี่เนาะ น้องอ้อม ธรรมชาติอย่างนี้หายากนะครับแท็กซี่น้องอ้อมนะครับ ความสุขแบบธรรมชาตินะครับ ถ้ามีคะแนนเยอะๆหรือถูกรางวัลก็ไม่ไปแล้วครับคุณแม่ครับ นาก็จำหมดแล้ว รถก็หมดแล้ว เอาไอพี่เป๊ปซี่หน่อย น้องฟิวถูหน่อย ถ้ามีบุญมีวาสนาก็คงจะได้เล่นน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ว่าช่วงนี้ก็ ไหลก็ไม่ได้แล้วคุณแม่ครับผม เรือไอมาเลยครับดูเป๊ปซี่จะวิ่งขึ้นฝั่งแล้วครับกลัวเรือไอก็เอาไว้ด้วยนะครับเรือไอมาแล้วกลัวไปตื้นน้ำ ชาวประมงนะครับ ก็มีความสุขหาปลาขายนะครับ เราทำเหมือนเขาไม่ได้นะครับพวกเราเลี้ยงช้างไม่มี เราไปหาปลาขายก็ไม่มีคนดูแลช้างนะครับ โอ้ไปแล้วเรือไอวิ่งไปแล้วนะครับ ชาวประมงก็ หาปลาขายก็เลี้ยงชีพได้อยู่ในครอบครัวได้ เราเลี้ยงช้างนะครับถ้าไม่มีรายได้เราก็อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะเขาต้องกินต้องอยู่นะครับทุกวันนะครับผม เรือไอ วิ่งผ่านไปแล้วสองลำไปแล้วนะครับมาจาก สตึกละมั้งมาจากไกลนะครับ โอ้โห ลอยเรือลอยลำมาตามชายคลอง ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับที่เลี้ยงและอุดหนุนผลไม้ช่องพังแป็ปซี่นะครับ เกือบจะถึง2 ปีแล้วนะครับจนแป๊บซี่มีโรงช้างครับ แป๊บซี่น้องอ้อมก็ไม่ลืมท่านนะครับก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับ ที่เมตตาช่องพังแป๊บซี่กับน้องอ้อม จนแป๊บซี่ได้อยู่จนบ้านจนมีความสุขนะครับ ไปทำโรงช้าง ไปทำบ้านอยู่ ก็มีแต่คุณแม่ FC นะครับช่วยผลไม้คะแนนนะครับ ตอนนี้ก็เงียบแล้วครับก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ไม่อยากจะ จากบ้านไปไหนอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ FC ครับผม ไม่อยากไปไหนก็ต้องไปนะครับเพราะว่า ไกลก็ไม่ค่อยได้แล้ว เงียบมากเลย อยากอยู่บ้านเนี่ยอยากอยู่บ้านเนี่ยอยากอยู่ อยากให้เป๊ปซี่น้องอ้อมมีความสุขอย่างนี้นะครับคืออาบน้ำมูลไหล ถ้าเราจากบ้านไปก็น้ำมูลก็ไม่มีให้อาบแล้วนะครับ ก็มีแต่ทำงานกับทำงานตอนเช้าก็ทำงาน ตอนเย็นก็ทำงานถึงค่ำนะครับก็บรรยากาศอย่างนี้ก็ ไม่มีสำหรับพี่เป๊ปซี่อีกแล้วนะครับเพราะว่า ก็ขอโทษขออภัยคุณแม่ด้วยนะครับ วันนี้ขัดน้องอ้อมจังเลยครับ วันหน่วยนะครับน้องอ้อมขี้กากเต็มเลยไม่ได้อาบน้ำหลายวันแล้วนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตาม ช่องพังแป็ปซี่นะครับ กับน้องอ้อมด้วยนะครับ เมตตาด้วยนะครับผลไม้นะครับเมตตาด้วยนะครับ อยากให้เขาอยู่บ้านนะครับแต่ทำไงได้นะครับ ถูแก้มหน่อยฟิวถูแก้มหน่อย